สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะเรามาทบทวนในเรื่องของสระอีกันนะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องของวิธีการเขียนนะคะ เราเรียนเรื่องของคำที่มีสระอีไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีนะคะ Let's go ไปกันเลยค่ะ
สระอี สระอีมีหนึ่งขีด มีเสียงยาว อยู่บนพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสระอี กี กออีกี จี จออีจี ดี ดออีดี ตี ตออีตี บี บออีบี ปี ปออีปี อี ออีอี ฝึกอ่านเป็นคำ อีกา จะตี ปีติ บิดา ตาดี จะตี อีกา